สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนกันอีกสองสูตรเดี๋ยวกลับไปล่างเนาะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า งอหมดแล้ว คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย โอ้ กระดาษยังบ่ซื้อ โมเมนต์โมเมนต์สาม อี พี ที่สาม บน จับคู่กัน จะวันที่สิบหกทับห้าทับหกแปด รวมรวมเกิน มือไวก็เลย ย้อนดูที่หก เก้า หกแปดเจ็ด สุดเอาแบบเก้าตัวเลยมันถึงจะไม่ผิด ล่างไปที่ ล่างไปที่สามหก เราใส่แสนหนึ่งครั้ง ล่างบวกเก้าคงที่ เอาโมเมนต์เอาไปแล้วบ่ เมื่อวานนี้บอกว่า เอาไปแล้ว เอาสูตรใหม่สูตรใหม่ แสนสามครั้ง พันหนึ่งสองสาม ร้อยบน สูตรนี่แหละ หมื่น หมื่นบวก บวกหนึ่งบวกหนึ่ง สูตรนี้ก่อน มันก็เข้าอยู่ เห็นมันก็เข้าดีอยู่ ตัวนี้ไม่เอา ก็คือ จับคู่ก็คือหกสามสิบแปด หกสามสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด บวกเจ็ด เอาบวกหก ร้อยบนนะจ๊ะ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ว่าจะเอาสูตรหนึ่งไม่เอา เอาสูตรนี้ บวกร้อยบนคือหก เอาหกมาเดินแต้มไปเลย หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้าชุด เอาเก้าชุด เอาหกมานี่เลย หกหลักหมื่นเด้ ใช้หลักหมื่นตัวนี้ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง จับคู่ก็คือหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด เราจะเอาหลัก เอาหลักร้อยสูตรนี้ สูตรนี้ที่แล้วมันผิดเนี่ย มันเป็นสี่ มันมาออกสูตรนี้ มันซนที่สี่ ก็เลยไปเอาที่สี่ที่แปดที่เจ็ด แต่มันมาออกที่สาม เอาสูตรนี้เลยลง ร้อยสองร้อยสี่สูตรเก่ากลับมาเข้าต่อดิ มันก็เข้าอยู่ สูตรเราลงแต่โดนๆนะ ก็คือ หลักร้อยคือร้อยที่สาม ร้อยที่สามคือตัวนี้ เอาหลักร้อย ร้อยที่สามคือหนึ่ง ร้อยที่สี่ก็คือหก บวกสองคงที่ ร้อยที่หนึ่ง บวกหก บวกสอง เท่ากับเก้าศูนย์สอง บวกหนึ่งบวกสอง เอาหลักร้อยตัวนี้เลย เก้าสองเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด สองสองเจ็ด จะประมาณนี้ เก้าชุด เก้าชุดจะไม่ผิดเลย เดี๋ยวสรุป สรุปก็คงจะเข้า เลขออกไปตัวนี้ ต่อมาเลขที่ออกก็คือสอง หกหกสองสองเจ็ดล่างไว้ที่แปดห้าไม่ได้ใช้ล่าง ครั้งที่สามครั้งที่สี่หลักร้อย แสนสามครั้ง พันสามครั้งร้อย ร้อยหนึ่งครั้ง หมื่นลงมาเลย ก็คือสามสองเป็นหก หกสามสิบแปด บวกสอง อืม เอาหมื่นลงมาเลย หมื่นคือเลขหก หกอีก หกหกมาเลย สองบวกแปดเป็นสิบเป็นสิบหก เจ็ดแปด หกเจ็ดแปดเอาหลักแสนมาเลยหลักหมื่นมาเลย บวกหนึ่งบวกหนึ่ง จับคู่ก็คือหก หกเจ็ด หกแปด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด หลักร้อยของเราเราใช้ร้อยครั้งที่สี่นี่หนึ่งครั้ง ร้อยสามบวกร้อยสี่บวกสองคงที่ก็คือสี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ด ร้อยสอง บวกร้อยสี่ ร้อยสองบวกร้อยสี่ บวกสอง ร้อยสองบวกสิบสี่นะจ๊ะสิบสี่ ร้อยสอง ร้อยครั้งที่สามท้ายครั้งที่สองร้อยครั้งที่สาม บวกสิบครั้งที่สี่ บวกสองคงที่ สี่บวกหกได้หกเจ็ดแปดได้แปด สี่บวกหก บวกสอง สี่บวกหกเป็นสิบได้สอง สามสี่หลักร้อย จับใส่เลยก็คือ สองแปดแปด สามแปดแปด สี่แปดแปด ตัวนี้ เลขออกไปที่ ตัวนี้ แปดแปด สุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด เลขที่ออกก็คือสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม บวกร้อย หลักหมื่นเดินแต้มเลย สามสองเป็นหก สามสองเป็นหก สามสามเป็นเก้า บวกสาม หกสามเป็นเก้าได้แปด เก้า ศูนย์ หลักสิบ หลักหน่วยเราใช้หลักหมื่นลงมาเลยก็คือหนึ่ง สอง สาม จับคู่กันก็คือแปด หนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แปดเก้าสิบ หนึ่ง หลักร้อยของเราก็ใช้เหมือนเดิม หนึ่ง บวกหกบวกสอง หกและเจ็ดแปดเก้า ได้เก้า ศูนย์ เห็นไหมหนึ่ง ชนกันเยอะคือที่เลขเก้า เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสาม ตัวเดียว ถ้าเราจะเอาหมดก็คือศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่ง แปดสอง ต่อไปตัวไหน ตัวนี้นะคะ ชอบแปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เอากัน เก้าหนึ่ง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แปดหนึ่ง น่าจะ น่าจะมีหมายเห็นแปดหนึ่งเป็นเก้าได้แต้มเก้า แต้มไม่เจ็ด แปด เก้า แต้มสองตัวบนนะจ๊ะ เต็มสองตัวบน ได้เจ็ดแปดเก้า ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านดูคำเตือนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า